อุ้ย ดูม้าเพลินก็เลยติดท่าม้ามาซะเลย
ที่พวกเราต้องมาดูการวิ่งของม้าอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองค่ะ
ที่จะทำให้พวกเราและก็เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยรู้จักม้าสัตว์แห่งความเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำไมม้าถึงวิ่งเร็ว
จากการสังเกตลักษณะการวิ่งของม้าเนี่ยมีทั้งความเหมือนและแตกต่างจากมนุษย์
ม้าเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ด้วยเท้าทั้งสี่เท้า พวกมันเดินวิ่งเหยาะๆและสามารถวิ่งได้เร็วถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การวิ่งของม้านั้นแบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆนั่นก็คือ การวิ่งเหยาะๆด้วยการวิ่งสลับขาข้างขวาทั้งสองกับขาข้างซ้ายทั้งสองข้างสลับกันไปมา
ส่วนการวิ่งแบบที่2เรียกว่าการควบค่ะ การวิ่งแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถวิ่งได้ค่ะ เพราะต้องใช้ขาทั้งสี่ข้างที่แข็งแรงจึงสามารถควบได้ วิ่งเลยค่ะ
เริ่มแรกม้าจะก้าวเท้าหน้าข้างที่มันถนัดออกไปก่อน จากนั้นก็จะก้าวเท้าอีกข้างหนึ่งตามมา แล้วใช้เท้าหลังสองข้างดีดตัวให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมๆกันแบบนี้ จะเห็นว่าการวิ่งแบบควบที่ใช้สองเท้าหลังดีดเพื่อให้มีแรงส่งตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้มากขึ้นนี้ คล้ายการวิ่งของสัตว์สี่เท้าอย่างสุนัข กวาง หรือเสือชีต้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกครับ นอกจากการวิ่งที่แตกต่างจากมนุษย์ ขายาวๆของม้าก็มีส่วนทำให้มันวิ่งได้เร็วมากขึ้น เพราะก้าวที่ยาวกว่าทำให้ระยะในการวิ่งของมันไกลกว่าสัตว์อื่นๆที่มีสี่เท้าหรือสองเท้าอย่างมนุษย์เรา
รู้คุณสมบัติพิเศษของม้าแล้ว พี่ทรายเนี่ยจะจำลองวิธีการวิ่งของม้ามาแข่งกับนักวิ่งที่ออกกำลังกายเป็นประจำ มาดูกันว่าการวิ่งแบบม้าเนี่ยจะทำให้พี่สายวิ่งได้เร็วขึ้นหรือไม่
โดยที่นักวิ่งของเราจะใช้เทคนิคการวิ่งสลับขาซ้ายขวาตามปกติ ส่วนพี่ทรายจะวิ่งสลับขาซ้ายขวา จากนั้นก็จะกระโดดส่งตัวออกไปให้เหมือนกับการวิ่งควบของม้า
เข้าที่ ระวัง ไป
สรุปว่านักวิ่งของเราเป็นฝ่ายชนะ
สรุปว่าการวิ่งสับขาซ้ายขวาแบบคนปกติเป็นฝ่ายชนะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ทราย การวิ่งควบเหมือนม้าเนี่ยทำให้พี่ทรายเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองวิ่งเร็วขึ้นมากไหมคะ
ถึงแม้จะวิ่งไม่ชนะนะ แต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกว่าการก้าวของเราเนี่ยได้ไกลขึ้น แถมมันยังใช้แรงมากด้วยนะน้องนิว และที่สำคัญเวลาที่กระโดดเนี่ย มันเจ็บเท้ามากๆเลยแหละ
เพราะแรงกระแทกจากการกระโดดนี่แหละทำให้ม้าต้องสวมเกือกม้า เหมือนกับการสวมรองเท้าของคนไง พี่ทรายไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
อ่ะโอเค
ในอดีตเมื่อประมาณ 4 ล้านปีก่อน ม้ากลุ่มแรกที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลก พวกมันมีขนาดตัวเล็กเท่าลูกม้าในปัจจุบัน และมีนิ้วเท้า 3 นิ้ว คล้ายกับเท้าฮิปโปในยุคนี้ ม้าต้องอาศัยทักษะความเร็วในการเอาตัวรอดจากนักล่า พวกมันพัฒนาร่างกายใหญ่โตขึ้น มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และเล็บเท้าทั้ง 3 ก็รวมเข้าด้วยกัน กลายเป็นกีบเท้าห่อหุ้มกล้ามเนื้อเท้าด้านในเอาไว้ กีบเท้านี้พัฒนาขึ้นมาพร้อมกับทักษะการวิ่งแบบควบของม้าในยุคต่อๆมา
ถึงม้าจะเป็นสัตว์ที่แข็งแรง วิ่งได้รวดเร็ว แล้วก็มีพละกำลังมาก แต่มันก็ต้องการความรัก ความเอาใจใส่เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไป
และการเรียนรู้พฤติกรรมของม้าก็ทำให้คนเข้าใจมันมากยิ่งขึ้น และทำให้ม้ากลายเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของมนุษย์ต่อมาค่ะ โมโม่ได้กินแล้วกินแล้วกินแล้ว